ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาหลวงตาพูดแล้วพระพุทธเจ้าว่าปัญญาพ้นทุกข์ด้วยปัญญา ถ้าเอาความเชื่อเป็นหลัก เอาความศรัทธาเป็นหลักมันก็ไม่ต่างจากศาสนาอื่นหรอก นะทำไมศาสนาอื่นเขาไม่เถียงกัน มันจะเถียงได้ไงสอนให้เชื่ออย่างเดียวเลย ก็เลยไม่เถียงไง ไม่ต้องมีเหตุผลไงแต่ศาสนาพุทธเนี่ยมันมีเหตุผลก็เลยเถียงกัน เข้าใจไหม สอนให้เชื่ออย่างเดียวมึงไม่เชื่อไม่ได้นะ
ตกนรกอย่างเดียว
ตกนรกเลยนะถ้ามึงไม่เชื่อ อะ
จุดมุ่งหมายต่างกันด้วยหลวงตา ศาสนาพุทธเนี่ยอยากให้พ้นทุกข์ไปเลยไม่ต้องกลับมาเกิด
เขาก็พ้นทุกข์เหมือนกันแต่พ้นทุกข์ของเขาใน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 ความเชื่อของเขาพ้นทุกข์คือไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า
อืม
อ่าเขาเรียกปรมาตมันเป็นอัตมัน
ครับ
เป็นเป็นอัตตาใหญ่
อืม
แต่ศาสนาพุทธศาสนาเดียวเป็นอนัตตา คือตรงกันข้ามเลย
ครับ
แต่ตอนนี้เรากำลังนำศาสนาเราเนี่ยนำ คำสอนอันประเสริฐเนี่ย ไปรวมกับศาสนาอื่นนะ นั่นเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปทุกวันนี้เป็นสัทธรรมปฏิรูปรู้ไหม ปฏิรูปเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเนี่ยปฏิรูปเพราะงั้นแหละ สมัยก่อนศาสนาเราไม่มีหรอก เจ้าคณะจังหวัดเป็นเจ้าคุณนั่นเจ้าคุณนี่จริงไหม อันนี้เรียกว่าปฏิรูป เลยแหละ เรียกว่าสมมุติเรากำลังหลงสมมุติอยู่นะเนี่ย สมมุติซ้อนสมมุติเรื่องเป็นสมมุติเพิ่มเพิ่มขึ้นเลยพยายามแต่งตั้งเป็นสมมุติขึ้นมาเยอะเลย ฮะ
อืม
เราก็บอกว่าธรรมดามันเหตุการณ์มันปัจจุบันนี้เป็นอย่างเงี้ยทำไมไหมปัจจุบันนี้ทำไมพระจะไป อย่างกูเนี่ยไม่อยู่ปัจจุบันแท้ๆทำไมอยากให้กูเหมือนอดีตล่ะ ย้อนแย้งกันไหมล่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจตาที่ที่ผมถามไปว่าเขาจะอยู่กับปัจจุบันได้ยังไงการอยู่กับปัจจุบันนี้คืออะไร อยู่แบบไหนอะหลวงตา
ถ้าทาง ถ้าทางปรมัตถธรรมหรือทางธรรมะจริงๆอย่างหลวงตาว่ามันมีอย่างสองอย่างถ้าทางสมมุติ
อืม
นะ เราน่ะแตกต่างกันถ้าทางวิมุตติเนี่ยไม่แตกต่างกัน เหมือนกับทางปรอ่าอ่าอ่า อะไรปรมัตถธรรม จะไม่พูดถึงเรื่องการอ่าเรื่องกรรมอื่นเลยนะ
อืม
จะไม่พูดถึงเรื่องนรกสวรรค์เลยนะ พูดแต่เรื่องเกิดขึ้นเกิดดับอยู่นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม
ฮะ จะไม่มีเทวดาเลยตอนนั้นนะ ฮะ จะไม่มีนรกเลย เห็นแต่ทุกข์เท่านั้น หรือเรียกว่าเวทนามีเวทนาสามเห็นนั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนา จะไม่เกี่ยวกับบุคคลเลย จะไม่พูดถึงเรื่องบุญเรื่องบาปเลย หลวงตาเคยตั้งคำถามว่า คนเราก็พูดเรื่องกรรม ฮะ บางคนก็พูดแก้กรรม ฮะ บางคนบอกกรรมเนี่ยมันต้องได้รับ แก้ไขไม่ได้อะไรเลยนี่ก็มี แล้วพระอรหันต์เกิดขึ้นได้ไงเออทำไมเป็นผู้สิ้นแห่งกรรมล่ะ จริงไหม ไหนพ้นออกจากกรรมล่ะ คือพ้นออกจากวงจรได้ได้คือพระอรหันต์จริงไหม ถ้ามันมีจริงถ้ามันเป็นของจริงอะไรสักอย่างน่ะ ทำไมพระอรหันต์ทำได้คนอื่นทำไม่ได้ล่ะ แสดงว่ามันทำได้ มันพ้นได้ แต่เพราะความไม่มีปัญญา เพราะความยังไม่ฉลาด <laughs> จริงไหม จริงไหม เราถึงหลงอยู่หลงอยู่ในผิดในถูกหลงอยู่ในวังวนของความคิดนั่นเองในในตรรกะในเหตุผลของเรา
ยังเชื่อตัวเองอยู่
มันเชื่อมันไม่ได้เชื่อครูบาอาจารย์ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าหรอก มันเต็มไปด้วยความสงสัยมันกลัวมันก็เลยทำ ก็ดีนะที่มันกลัวอยู่กลัวบาปมีฮิริโอตปะอยู่ ฮะ เหมือนเมื่อวานเนี่ย โอ้ยหลวงตาคงได้บุญเยอะเนาะเอาผ้าห่มไปแจกเอาอะไรไปแจก ถ้ามึงอยากได้บุญแล้วมึงอยากมึงจะทำทำไมอ่ะ ถ้ามึงอยากรวยอ่ะมึงไปทำทำไมมึงไปบริจาคทำไมถ้ามึงอยากรวย บริจาคเนี่ยเป็นจาคะ ถ้าทางธรรมทางปรมัตถธรรมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย เพื่อจะทำลายล้างความเห็นแก่ตัวเพื่อเป็น ทำลายความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยทานเนี่ยเป็นอาวุธอย่างดีเลย มึงกล้าไหมล่ะอย่างเงี้ย พิสูจน์ที่ให้มึงหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ย เนี่ยทาน ทานในทางปรมัตถธรรมแบบพระที่คิดเนี่ย ไม่ใช่ทางทานเพื่อทำลายตัณหาไม่ใช่ทานเพื่ออยากได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้โน่นได้เนี่ย
อืม
เหมือนไปใส่บาตรก็จะควัก
ครับ
ยกใส่หัวอยู่สามนาทีกูยืนรออยู่จะกิน ได้กินยากเหลือเกินกว่าจะได้ข้าวเหนียวสักปั้นหนึ่งอ่ะ ฮะจริงไหมล่ะ อธิษฐานเอาอะไรไม่รู้ เห็นไหม พูดถึงเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
คนส่วนใหญ่ยังติดอย่างนี้อยู่เยอะหลวงตาจะแก้ไขเปลี่ยนแปลง
มันก็ติดไงจะเอาคนติดมาตัดสินก็ไม่ได้ หลวงตาไม่ได้ว่าติดหรือไม่ติดนะพูดถึงหลักการพูดถึงความความ หลักของเหตุผลก่อน
อืม
จริงไหมล่ะ อ่า เหมือนกับหลวงตาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังไม่อุบัติขึ้นเลยแต่ว่ามีพระโสดาบันแล้วเนี่ย ตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เคยเห็นใครพูดเรื่องนี้เลย
อืม
เพราะความกลัวไง พระนางประชาบดีเห็นไหมอะไรนะหรืออะไรนะแม่เออพระมารดาของเจ้าเจ้าชายอิสระ
ครับ
ฮะ จริงไหม คลอดลูกมาเจ็ดวันตายสวรรคตหรือตาย
ครับ
แต่เป็นโสดาบัน อย่างเงี้ย ทั้งที่พระเจ้ายังไม่เกิดยังไม่มีเลยเป็นพระโสดาบันก่อนแล้วเหรอเป็นรอไว้แล้วเหรอ มันขาดหลักของเหตุผลไง
นั้นการที่จะเป็นโสดาบันของตาต้องฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า
มันเพราะไม่ยังไม่มี ก็ศาสนาพุทธเลย
ก็คือไม่สามารถที่จะได้นะ
พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะค่อยเรียกว่าพุทธศาสนาพุทธแล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดปัญจวัคคีย์เห็นไหม
อืม
เห็นไหม พระพุทธเกิดก่อนแล้วก็พระธรรมเห็นไหม
อืม
ถ้าไม่มีพระพุทธจะมีพระธรรมได้ยังไง แล้วจะมีโสดาบันก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ยังไง ฮะ
เอาแล้วกรรมดีที่เขาสะสมมา
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อถ้างั้น
ภูมิจิตจิตเดิมก็
ฮะ
ผีโสดาบันที่มาชาติก่อนๆแล้วมาโผล่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
เนี่ย
กูไม่รู้อันนี้กูไม่พูดถึงมันขัดหลักของเหตุผลไง
อืมครับ
เอาไหนบอกภาษาโสดาบันเจ็ดเจ็ดชาติอ่ะ เอา จริงไหม เจ็ดชาติแล้วชาติก่อนๆมีเหรอ ฮะ พระพุทธเจ้ายี่สิบอสงไขยว่ากี่ชาติก็ไม่รู้แล้ว
และการที่ได้พุทธทำนายนี้ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ฟังธรรมแล้วบรรลุในชาตินั้นไม่ได้เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยครับหลวงตา
ไม่รู้นะอันเนี้ยมันขัดหลักเราพูดด้วยหลักของเหตุผลก่อน
ครับ
เราไม่พูดถึงปาฏิหาริย์
ครับ
ถ้าปาฏิหาริย์มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ จริงไหม
ครับ
อ่า เรากำลังแข่งขันกับพราหมณ์นะ พราหมณ์เขาเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์
อืม ครับ
และแหล่ง กำเนิดของศาสนาพุทธก็อยู่ที่ที่เดียวกัน เราสู้พราหมณ์ไม่ได้นะถ้าไม่เก่งไม่ปาฏิหาริย์
เป็นพราหมณ์
อืม
จริงไหม
เกิดกับพราหมณ์
ฮะ หลายสิ่งหลายอย่างหลวงตาคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ หลวงตาได้พูดหลักการ ในเบื้องต้นให้ฟังไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกของศาสนาเรา เป็นคำถามที่ดีนะเมื่อคืนนะแต่มันลึกซึ้งเกินไปที่ไอ้หนึ่งถามหลวงตาว่าแล้วเขาอยู่กันยังไงอะไรประมาณนี้ นะ
เมื่อวานนี้ก็ด้วยความศรัทธาของ พระอาจารย์สมภพนะลูกศิษย์ลูกหาก็ยังเยอะอยู่แต่ทีนี้เนี่ยท่านให้ธรรมะไม่ได้แล้วไง
ครับ เยอะมาก อืม
ก็เลยทำตาแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาที่ปฏิบัติแนวทางของพระอาจารย์สมภพเนี่ย
พระสมภพ
สมมติท่านมีสภาวะต่างๆเนี่ยจะไปสอบถามใครหรืออะไร
ไม่ มัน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 มีหลักการทางโลก
ครับ
พ่อมึงเนี่ยเดินไม่ได้ทำไมมึงดูแลอยู่ประมาณนี้
อืมครับ
ประมาณนั้น เข้าใจไหม เขาอาจจะถือเป็นพ่อเป็นแม่ของอาจารย์
อืม
จริงไหมล่ะนี่คือเขาอยู่อย่างไร นะ อยู่ด้วยความ
ศรัทธาศรัทธา
ศรัทธาด้วยความรัก นะจริงไหมเขาก็จะถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เขา
กตัญญูครับความกตัญญู
ประมาณนั้น แต่ถ้าอยากฟังธรรมะท่านเนี่ยไม่ต้องมาวัดก็ได้อยู่ใน YouTube ก็เปิด ว่ามึงเปิดฟังอีกกี่ภพกี่ชาติมึงฟังยังไม่จบหรอก
อืม
นะ จะบอกให้ถ้าฟังธรรมแล้วมันได้ดี
อืม ไม่ว่าจะลึกซึ้งขนาดไหนนะหลวงตา
มัน โอ้ยท่านพูดไว้หมดแหละครูบาอาจารย์แทบทุกองค์อยู่ใน YouTube เนี่ย
ครับ
อยู่ใน Google เนี่ย
ครับ
ถ้ามึงฟังแล้วเนี่ย มึงอยากฟังองค์ไหนมึงไปหาฟังเลย
อืม
แต่มึงก็เต็มไปด้วยคำถามทั้งหมดคือความสงสัย เพราะมึงไม่ได้ปฏิบัติเลย
อืม
นะไม่ได้ลงมือทำเลย เหมือนอ่านฉลากยาไม่กินยานั่นแหละ ที่เราพูดอุปมาให้ฟัง นะ
ครับ
หลายอย่างมาก พระพุทธเจ้าเคยพูดว่าความความจริงเนี่ยถ้าไม่เกิดประโยชน์พระองค์ก็ไม่พูดพระองค์พูดน้อยมากเลยนะสอนอริยสัจสี่ ธรรมะ
หลวงตาเขากันครับ มีความเห็นทางบ้านครับ
ว่าไง
เขาว่าขอเถียงหลวงตาเรื่องโสดาบันก่อนพระพุทธเจ้าเกิด
อ่า
เพียงแต่ไม่มีจำกัดความว่า ให้เรียกว่าโสดาบันครับ
อ๋อ
ก็ก็คืออ่า เป็นมีความเป็นพระโสดาบันมาก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าอีกอะไรทำนองนี้นะครับ
อ๋อ แสดงว่า ไม่มีครับธรรมะก็เป็นพระโสดาบันได้แสดงว่า นะ
ถ้ายึดถ้ายึดเจ็ดชาตินะเจ้าค่ะแบบเหมือนกับถ้ายึดในพระไตรปิฎกว่าโสดาบันเกิดอีกเจ็ดชาติ
อ่า
ไปไปอยู่ชาตินู้นของพระพุทธเจ้าสมัยไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
แล้วก็มาผูกสมัย อันนี้ถ้ายึดตำรา
อ๋อ โอ้แล้วในตำราเนาะ ทำไมยาวเหลือเกิน อ่าโสดาบันเนี่ยถือว่าเป็นโลกุตระธรรมนะ จำไว้พระอานนท์ก็เป็นโสดาบันในชาตินี้ก็บรรลุในชาตินี้นะ
อืม
นะ อันนี้ด้วยหลักของเหตุผล แม้แต่พวกปัญจวัคคีย์ก็เป็นพระโสดาบันก่อนนะ
ครับ
ก็บรรลุในชาติปัจจุบัน
เอาหลวงตาแล้วทำไมถ้าพระอานนท์เป็นพระโสดาบันชาตินี้ ทำไมไม่รอสะสมไปเกิดอีกก่อนแล้วค่อยเป็นสกิทาอะไร
น่าจะเป็นเจ็ด น่าจะเกิดอีกเจ็ดชาตินะถ้าเป็นโสดาบัน
ใช่ครับแล้วทำไมท่านต้องตัด
ทำไมบรรลุธรรมในชาติปัจจุบัน นั่นแหละเรียกว่าถ้าเป็นเจ็ดชาติที่เขาพูดเนี่ย นะแสดงว่าเป็นสัสสตทิฏฐิต้องเจ็ดชาติเท่านั้น คำว่าสัสสตทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ
ยึด
อะ มันรู้ในปัจจุบันไม่ได้เลยเหรอ ต้องเจ็ดชาติเลยพระโสดาบันมีกำหนดไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
มันมีหลายระดับครับโสดาบันมีหลายระดับ
ระดับไหนล่ะ
ไม่ไม่ไม่มีระดับเดียวครับโสดาบัน
โสดาบันระดับไหนมาเอา
ครับ ก็มีทั้งระดับที่เกิดอ่าอีกสามชาติบรรลุอีกหนึ่งชาติบรรลุและก็มีบรรบรรลุในชาตินั้นเลยได้ในในในพระไตรปิฎกที่อ่านมาอย่างนี้
อ่าอ่า อ่า อ่า ก็นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นมันยังความไม่แน่นอนเลย
ครับ
เห็นไหม ถ้าเราเอาความไม่แน่ตอนนั้นนอนตอนนั้นก็เป็นอนิจจังเราจะไปไปเจ็ดชาติได้ยังไง ถ้าบอกเจ็ดชาติเท่านั้นเป็นสัสสตทิฏฐิหมายถึงเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาต้องเที่ยง มันผิดกับคำสอนว่าไม่เที่ยงไง
ก็คือหลวงตาก็คือหมายถึงว่ายังไงก็อยู่ในกรอบเจ็ดชาติหนึ่งถึงเจ็ดอยู่ดีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือล็อกล็อกสเปคไว้
ล็อกสเปคไว้แล้วต้องเจ็ดชาติอย่างเงี้ย คำว่าสัสสตทิฏฐิเป็นอย่างนั้นมิจฉาทิฏฐิ เข้าใจไหม หลวงตาไม่ได้เถียงนะจะเถียงยังไงจะเชื่อยังไงไม่ได้เถียงนะว่าไม่ได้เอาผิดเอาถูกว่าแต่คำว่าสัสสตทิฏฐิพระพุทธเจ้าท่านล็อกสเปคว่าต้องเจ็ดชาติเท่านั้นนะมันผิด ใช่ไหม ซึ่งในหลักการแล้วเนี่ย ถ้าโลกุตตรธรรมเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้นเลย สำหรับความเป็นโสดาบัน ถ้าภพชาติไม่ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคนปุถุชน พระโสดาบันหมายถึง รู้ทัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ปรุงต่อ เห็นไหม ภพชาติจะลดลงเหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะ ถ้ารู้มีสติรู้เข้าไปตัดกระแสปฏิจจสมุปบาททัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นสกิทา ไม่เกี่ยวกันเลยกับภพชาติพวกนั้น นี่คือโลกปรมัตถธรรม มันมีสองนัยยะอยู่
นะครับขอกลับไปในในยะที่ไปเกิดตายเลยครับแล้วชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่เป็นมนุษย์งั้นท่านก็ต้องสะสมเป็นพระอริยะมาแล้วสิครับ
ไม่
ที่
ไม่
ก็แล้วแล้วจากนั้นก็ขึ้นไปสวรรค์อีกก็ยังเป็นพระอริยะอยู่ไงครับหลวงตาถ้ามันเป็นไปตามที่ การเกิดแบบนั้นแล้วก็ค่อยแล้วจากกับ
ใช่ ก็เหมือนกับ กับภาษาคนในการเกิดการแก่คนจางเจ็บการตาย นะ เอ่อการเกิดแบบนั้นต้องมีคนเกิดใช่ไหม
อืม
ต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย
ครับ
จริงไหมอันนั้นภาษาธรรมแบบคน แต่ทางภาษาธรรมะปรัชญาธรรมไม่มีคนนะ
อืม
เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ไม่มีเรื่องนรกสวรรค์เลย มีแต่เรื่องอวิชชาความโง่ล้วนๆความหลง
อืม
พูดถึงเรื่องตัณหา เรื่องอุปาทานเรื่องภพชรามรณะ หรือเรื่องเกิดดับเท่านั้นมีแต่สิ่งนั้นเกิดสิ่งนั้นดับเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย เข้าใจไหม
เอาหลวงตาครับแล้วถ้าในนั้นมันไม่มีใครเป็นอะไรแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงล่ะครับหลวงตา
ฮะ
แล้วมันจะมีใครเป็นอะไรล่ะครับหลวงตา
ไม่เป็นสิ ออกจากความมีความเป็นเป็นมหาสุญญตาไงเป็นอนัตตาไง ฮะ ใช่ไหม
นี่ผมกำลังมองว่าสิ่งที่เราถูกสอนมาถ้าสอนไปตามหนังสือเนี่ยแต่การเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยมันยากมันนานแสนนานมากนะหลวงตา
เอ่อถ้าเรามองด้วยหลักของของของภูมิศาสตร์ ในประเทศนั้นๆในสมัย สองพัน กว่าปี เชื่อไหม เอ่อ พระพันสองพันสามพันพระหมื่นรูปเดินทางไปด้วยกันเนี่ย อะ มึงคิดว่าเยอะไหม แล้วหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมึงว่าว่าเป็นชาวป่าชาวเขาอ่ะ ฮะ มึงจะเอาข้าวที่ไหนกิน ขนาดผ้ายังหายากเลย มันผิดกับหลักการมากเลยนะไอ้เกียรติตำราเนี่ย ฮะ เอามึงไปนั่งฟังซ้ำแสนโอแสนคนอย่างเงี้ย มึงคิดว่า คนจะเดินทางมาฟังธรรมแสนคนเนี่ยนะ ขนาดเดี๋ยวนี้มีรถนะ ในเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยมันจะมีกี่คนกูว่าสมัยสองพันกว่าปีอ่ะ
หลวงตาแล้วแล้วแล้วท่านใช้วิธีการส่งเสียงยังไงให้มันได้ยินกันทุกคนนะครับทำไม
ไม่รู้สิ ไม่มีเสียงตามสายนะ
เสียงพระเจ้า ดังเหมือน
กังวานนะ
<laughs> กังวาน
เสียงดัง
แบบ ฤาษีบรรลืออะไรเงี้ย
กูก็ไม่รู้ตัวนี้
บรรลือบรรลืออำนาจอะไรเงี้ย
นะ
ตำรา
ผมว่าก็ส่งเสียงตอนนี้กูว่าบรรลือสีหนาทอยู่
บรรลุศีลนะ
ดังไปทั่วโลกเนี่ยเนี่ย
<laughs> บรรลือศรีอำนาจ ครับ
นะแต่อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ อ่าจริงไหมแต่เราไม่ได้เอาตัวนั้น แต่พูดถึงหลักการคนจะมาฟังธรรมอ่ะ มึงเดินมาเนี่ยกว่าจะครบหมื่นคนเนี่ยมึงคิดดู ในป่าเนี่ย มันเป็นไปได้เหรอ ในทางภูมิศาสตร์หรืออ่าอะไรต่างๆ เข้าใจไหม
หลวงตาครับแล้วก็มาแบบไม่ได้นัดหมายด้วยนะครับหลวงตาบรรจบพบพอดีด้วย
ไม่พูดถึงเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรม
ใช่ใช่ครับ กว่าจะมาหาพระพุทธเจ้าได้มันก็ต้องนัดหมายกันนะครับหลวงตา
มาถ้าพูดถึงประชากรสมัยก่อนนะ พูดถึงเรื่องประชากรดีกว่า เอาพูดถึงเมืองเมืองหนึ่งแคว้นแคว้นหนึ่ง อะ มึงเชื่อไหมรถม้าเนี่ยถือว่า อ่าโรสลอย
อืม
อะ เนาะเกวียนเนี่ยถือว่าเอาผ่าน
อืม
อะ มีแต่พระราชาเท่านั้นนะมีรถม้า หรือมหาเศรษฐีอันมาก ส่วนมากพ่อค้าจะใช้ขบวนเกวียน มึงลองคิดดูว่า คนจัด ควบม้ามาฟังธรรมมานะ ฮะ หรือยังไง แล้วหมู่บ้านหนึ่งกูว่ามันมีมันมีถึงพันหลังคาเรือนไหมล่ะ
อาจจะบ้านหนึ่งมีม้าตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
พูดถึงเผ่าหนึ่งเนี่ยเผ่าพันธุ์หนึ่งนะ จริงไหม ถ้าพูดถึงเนี่ยหลักของของวงภูมิศาสตร์หรืออะไรต่างๆ เอ้าถือว่าเป็นไปได้ก็ได้ เราไม่ได้พูดเราเป็นไปไม่ได้นะเราถามหลักให้ฟังอ่ะไว้ตั้งตั้งโจทย์ไว้ก่อน
อืม
เราไม่ได้ตัดสินนะเนี่ย
อืม
นะจริงไหมล่ะ ถ้าเราเชื่อ เชื่อเลยเนี่ย
อืม
มันจะไม่ขัดหลักการของพระพุทธเจ้าสอนนะ กาลามาสูตรเลยเหรอ เชื่อแต่พุทธพือไปเลยเนี่ย เหมือนคนมาหาให้กูหาเลิกจะสร้างวัด ฮะ มึงจะมึงทำความดีมึงจะสร้างอะไรดีๆมึงต้องหาเลิกอะนะแต่ทำความชั่วมึงไม่หาเลิกเลยนะ ฮะ วันไหนดีมันดีทุกวันนะมึงทำความดีมึงเชื่อไหม
ความชั่วไม่ต้องรอเลิกครับ <laughs> ความดีต้องรอเลิก
เข้าใจไหมล่ะมันผิดของหลักการหลักเกณฑ์มากเลยนะเดี๋ยวนี้ วันนี้เรามามาพูดกันเรื่องนี้ มันถึงได้ถกเถียงกันเมื่อกี้เขาบอกขอเถียงหลวงตาอย่างเงี้ยเถียงได้ไม่ใช่เถียงหรอก เพราะหลวงตาไม่ได้ตัดสินนะที่พูดเนี่ย ไม่ได้ตัดสินว่าเป็นได้หรือเป็นไม่ได้ตั้งคำถามเฉยๆ
อืม
เหมือนหลวงตาตั้งคำถามว่ามึงไปกราบทำไมต้นโพอย่างเงี้ยไม่ได้ห้ามนะ ฟังคำถามให้ดี
อืม อืม
ฮะ อย่าไปตีความไปเลยไม่ได้ฟังเลยคำถามนี่สำคัญนะ
อืม
ครับ
พวกชาวพุทธก็เหมือนอย่างผมไปเนี่ยก็คือไปกราบพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้ตรงนี้
อ๋อ
ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านี่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ อ่าอ่า ก็ดีนะไม่ได้ว่าไม่ดีนะก็ไปเถอะ ไม่ได้ห้าม ตามสบาย เห็นไหม
ครับ
แต่ตั้งคำถามว่าไปเกิดทำไปถามทำไม เหมือนคนไปขอพรจากหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อปากแดง ก็แค่เข้าเช็ดเทียบเอาพระพุทธรูปไปทาปากแดงๆ มึงไม่ทำกรรมเลยไม่ทำการทำงานเลยเหรอ เอ๊ะ มันขัดหลักคำสอนด้วยซ้ำไปนะพระเจ้าสอนเรื่องกรรมกันมะแปลว่าการกระทำนะ
ขอโอกาสนะครับหลวงตามี เรื่องประเด็นพระโสดาบันมาเยอะนะ
อ๋อพระ
คือ ขอถามอีกครับ คือบางท่านก็ว่าหลวงตานี่แย้งครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์รุ่นเก่าเนี่ยก็บอกว่ากลับมาเกิดอีก แต่ทีนี้เนี่ยผมขอถามหน่อยครับ หากการมากลับมาเกิดอีกเนี่ย มันหอบเอาความเป็นโสดาบันมันหอบตัวไหนไปครับ
ไม่รู้สิแต่เรื่องตายก็เป็นสีโสดาบันเป็นโสดาบันแต่ในท้องเอาสิ ฮะ จริงไหม
ครับหลวงตาถ้าอย่างนั้น ก็ต้อง บริบูรณ์เรื่องศีล ถ้าเอาพูดเรื่องในตำราก็ต้องเอาตำราครับเพราะตำราบอกพระโสดาบันเกิดศีลมันก็ต้องบริบูรณ์ตั้งแต่ในท้องเนี่ยครับ
ใช่ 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 จริงไหม
เพราะไม่ทำชั่วแล้วเพราะพระพุทธเจ้าก็พูดว่าพระโสดาบันไม่กลับไปทำชั่วอีกแล้ว
ใช่มันย้อนแย้งกันมากเข้าใจไหมหลวงตาไม่ได้อ่าอ่าพูดถึงพระรุ่นก่อนหรือไม่รุ่นก่อนหรือรุ่นปัจจุบันนะ
ใช่ครับ
หลวงตาไม่ได้สนตัวนั้นหรอก นะ สนในหลักการที่เราพูดมันไม่ตัดสิน ว่าผิดวัตถุ นะ จริงไหม ถ้าถ้ามัน ผิดหลัก อย่าว่าจะรุ่นก่อนเลยรุ่นอีกตั้งแต่สมัยพุทธกาลกูก็ย้อนแย้ง สมัยพุทธกาลเนี่ยอยู่ต่อหน้าพระเจ้ามันก็ด่าพระเจ้าตกนรกอยู่เยอะแยะ ฮะ จริงไหม มึงรู้ได้ไงรุ่นก่อนเป็นพระอรหันต์เอา มันมีเครื่องวัดเหรอ กูเห็นแต่โพสเฟซบุ๊กพระอริยะพระอรหันต์เต็มประเทศไทยอยู่เนี่ย ใครล่ะเป็นคนไปเอาภาพพวกนั้นมา ใครล่ะเป็นคนตัดสินว่าใครเป็น ฮะ ถ้ามึงไปเชื่ออย่างนั้นอ่ะ มันก็ผิดหลักการคำสอนอีกแหละ กูพูดถึงเรื่องศาสนานะกูไม่ใช่ว่าเป็นหรือไม่เป็นไม่ได้สำคัญตรงนี้กูพูดถึงมันย้อนแย้ง เราเต็มไปด้วยหลักเหตุผลนะศาสนาพุทธเราเนี่ยจริงไหม ถ้าบวชนานๆอะเป็นหลวงปู่อย่างเงี้ยเหมือนหนังจีนอย่างเงี้ยนะ อาจารย์ปู่เนี่ยยิ่งแก่ ยิ่งหนวดขาวผมขาวยิ่งมีพละกำลังมากอย่างนี้เลยเหรอกำลังภายในยิ่งฮะ